มันมีกระแสว่าเราตอนนี้เกาเหลากับมาร์ชอีกแล้วเป็นยังไงเคยได้ยินข่าวนี้ไหม
เกาเหลาแปลว่าอะไรฮะ
ไม่ถูก
ไม่ถูก
กันไม่ถูกกันอะไรแบบนี้
กัน มีปัญหา
อุ้ย
เหมือนตอนนี้เราแข่งกับมาร์ชอยู่เรื่องการฟิตหุ่นฟิตร่างกายแล้วก็แบบว่าช่วงนี้ได้รับงานกันเยอะมากขึ้น
เอ้ยไม่โอ้ยอึ้งเลย
มีหนังสือลง
ไม่ส่วนใหญ่มันเป็นแบบว่า ฟิตด้วยกันมากกว่าฟิตด้วยกันแล้วก็แบบเวลาออกกองเงี้ยมันอาจจะมีภาพเหมือนแข่งกันได้เพราะว่ามันเหมือนว่าแบบ เหมือนแบบเป็นสายคลั่งในกล้ามเหมือนกันอะแล้ว
ค่ะ
ใช่มันจะแบบมีการเล่นกันที่แบบว่าแข่งผัดกันอะผัดกันเล่นไปเรื่อยแล้วมันจะอาจจะดูเหมือนแข่งกันแต่แบบคือ เอาฮาล้วนๆเลยฮะ
ซีเรียสไหมคะมีข่าวมาแบบนี้ว่าเราเกาเหลากัน
เฮ้ยจริงๆไม่ซีเรียสเลยมั่นใจว่าไม่ซีเรียสเลยครับผม
แบบนี้ต้องไปคุยกับมาร์ชไหมคะถ้าในเรื่องนี้
เจอกันบ่อยอยู่แล้วฮะจริงๆผมคุยกับพี่เขาทุกเรื่องอยู่แล้วอ่ะมัน ไอ้เกาเหลาเนี่ยยากมากถามใครได้เลยเพราะว่าตอนนี้แบบมันสนิทกันแบบว่า เขารู้ไส้ผมหมดแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหมือนตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต่างมีงานเยอะขึ้นก็เลยคนก็เลยมองว่าแข่งกันออกงานหรือเปล่า
ผมว่าไม่ใช่แข่งกันตอนนี้เหมือนว่า ผมว่าดีซะอีกนะเพราะว่าเราผมพ่วงกับพี่มาร์ทมาหลายงานแล้วอ่ะเราเจอกันมาตั้งแต่แบบพรีเซนเตอร์แล้วก็มาแบบประกบในหนังอีกและฮอร์โมนก็เจออีกอะไรเงี้ยผมว่า จริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ใช่การแข่งกันแต่มันอาจจะเรียกว่าการเกื้อกันหรือเปล่าอาจจะแบบเป็นการที่แบบพากันไปหรือเปล่าซึ่งผมว่ามันดีกว่านะ
มีข่าวมาแบบนี้กลัวแฟนคลับของต่างฝ่ายต่างมาตีกันไหมคะ
โอ้ยตีกันไหมเหรอฮะ คงไม่มั้งฮะเพราะว่าจริงๆแล้ว มันพูดยากนะเพราะว่าเรื่องนี้แบบอาจจะต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงแล้วก็บวกกับแฟนคลับที่ถ้าเกิดว่าเขารู้ตัวตนของผมกับพี่มาร์ทอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่า ความสนิทเรามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่ข่าวออกไปอะไรอย่างงี้มากกว่า
นิดนึงที่เด็กได้มีโอกาสจะได้ชมแท็กเรามันสูงยังไง
ตอนนี้ก็มีปล่อยภาพแบบเกี่ยวกับโปรโมทหนังชุดแรกนะก็มีน้ำจิ้มให้ดูบ้างเล็กน้อยครับ
มีหนังสือติดต่อมาให้ถ่ายบ้างหรือยัง
มีบ้างครับมีบ้าง อะไรนะครับ
มีรับปากบ้างหรือยังตกลงบ้างหรือยัง
มีถ่ายไปบ้างครับ ครับ
แต่ยังไม่เผยเนาะ
ยังครับแต่น่าจะเร็วๆนี้มั้งฮะแต่คือแบบ คงไม่ได้มีแบบชุดว่ายน้ำอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขินอะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
หรือจะถ่ายชวนพี่ไม้ไปถ่ายแพ็คคู่อะไร
ก็ไปถ่ายด้วยกันเนี่ยแหละฮะ
แล้ว
ต่อคะแล้วทำงานเยอะขนาดนี้มีเวลาให้เรื่องหัวใจไหมคะ
<laughs> ครับ อ๋อก็ตอนนี้เหมือนอยู่คนละที่ด้วยครับผมอยู่ไทยเขาอยู่อังกฤษอะไรเงี้ยก็เหมือนว่าแบ่งกันว่าเขาก็แบบไปเรียนเอาความรู้ก่อนผมก็ทำงานเพราะว่าปิดเทอมอยู่อะไรอย่างงี้มากกว่า
แล้วเราจะมีเคลียร์คิวไปเยี่ยมเขาไหมคะไปหาไปอะไร
เหมือนระยะทาง
ผมว่าถ้าเป็นช่วงนี้คงยากแหละฮะ ถ้าเกิดว่าคิดจะไปน่าจะต้องคิดก่อนหน้านี้อะไรอย่างงี้มากกว่า
ถามเรื่องชาติพยาตกลงว่าไง
ครับ อ่า ไม่รู้อะฮะแต่แบบผมว่ามันก็ค่อนข้างไปทาง น่าจะทางบวกมากกว่าแต่ว่าคือรายละเอียดอะ แปลกมากที่ผมไม่รู้เลย
คือผู้ใหญ่ยังไม่บอกเลย
คือตอนนี้ ใช่เหมือนว่าผู้ใหญ่ยังรอให้แบบว่าทุกอย่างเคาะลงตัวเป๊ะทุกอย่างแล้วถึงจะบอกผมทีเดียวว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
คือกลัวที่ทางละครเองก็ไม่ถ่ายทำเพราะว่าติดที่ตกลงกับทางเราไม่ได้หรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่นะครับเพราะว่า ไม่ชัวร์ขนาดนั้นเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เหมือนว่า ผมจะไม่ค่อยทราบข่าวข้างนอกเพราะว่าติดโปรเจกต์ติดการแบบหนังเสร็จแล้วก็มาต่อฮอร์โมนเลยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบว่า น่าจะต้องขลุกอยู่กับการทำการบ้านในเรื่องบทในการที่ต้องเล่นอยู่ทุกวันนี้อะไรมากกว่า